มาพูดคุย ความในใจ ให้กับ น้องๆเยาวชน พี่ๆน้องๆจังหวัดพิษณุโลก รวมถึงน้องๆทหารในพื้นที่ ฟังเฉยๆลุงแม่ทัพกุ้งมีอะไรจะมาพูด มันไม่เยอะ มาถึงเมื่อคืนนี้นั่งฮอมาจากกรุงเทพมาถึงเมื่อคืนนี้ พอฮอแตะพื้นนี่ มีความรู้สึก อบอุ่น ดีใจ แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาจังหวัดพิษณุโลก ลุงแม่ทัพกุ้ง สัญญาว่ามาพิษณุโลกทุกปีตั้งแต่รับราชการมา จะขอมาที่นี่ทุกปี เพื่อมากราบ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กราบเท้าท่าน แล้วก็ไปไหว้พระพุทธชินราช เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง มาทุกปี ถ้าไม่ได้ท่าน ไม่มีห้องประชุมแห่งนี้ ห้องประชุมเย็นๆที่นี่จะไม่มี รวมถึงตัวพวกเธอด้วย บรรพบุรุษเราด้วยพ่อแม่เราไม่มีที่อยู่ ที่นี่เป็นบ้านเกิดของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถ้าไม่มีที่นี่ ก็ไม่มีที่ประสูติของกษัตริย์นักรบ ผู้กอบกู้เอกราช ไปหาแผ่นดินให้พวกเราอยู่ ไม่ทราบว่าชีวิตท่านเคยมีความสุขหรือไม่ ไม่รู้ มีแต่ความเหนื่อยยากลำบาก ไปกับน้องท่านพยากาทศรส พระพี่นางสุพรรณกัลยา เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ไม่กี่ปีเลย เป็นประวัติศาสตร์ที่ ศึกษาได้ ไม่นาน ท่านทำเพื่อใคร แค่เราก้มกราบ อนุสาวรีย์ท่านเนี่ย มันเหนื่อยไหม ถามตัวเองลุงแม่ทัพถามตัวเอง เทียบกับ ท่านได้สละเลือดเนื้อ เกือบ สวรรคตหลายครั้ง เลือด บรรพบุรุษเรานี่วิ่งตามท่าน ปู่ย่าตายายเป็นพันเป็นหมื่นคนล้มแล้วล้มอีก นั่นคือพ่อแม่คือบรรพบุรุษของพวกเรา สีน้ำเงินถึงมาอยู่ตรงกลางของธงชาติไทย หนากว่าเขา เป็นแก่นเป็นหลักให้กับลูกหลาน เวลาลูกหลานท่านทะเลาะกัน พึ่งใครล่ะ ก็พึ่งสีน้ำเงินที่อยู่ตรงกลางธงชาตินี่แหละ ท่านคอยดูลูกหลานท่านเชื้อชาติศาสนาใด รักเท่ากันหมด ทุกยุคทุกสมัย ไม่ลำเอียง นี่คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเรา